ครับมาถึงคลิปนี้ก็ เป็นอีกครั้งแล้วกันนะครับที่จะพูดถึงเรื่องของการ โอนย้ายปีภาษีนะครับซึ่งณถึงวันที่ผมอัดคลิปอยู่นี่เดือนมีนาแล้วก็ ยังมีคนถามเข้ามานะครับเรื่อง จะโอนย้ายปีภาษียังไงใน ltax 3000 นะครับซึ่งltax 3000 ตัวใหม่ไม่รู้นะเป็นยังไงแต่ว่า ltax 3000 ตัวเก่านี่มีปัญหาแน่นอนครับโอนย้ายแล้วมันซ้ำซ้อน มันค้างมั่งอะไรบ้างนะครับเราก็เลย จะใช้ tax report นะครับปรับปรุงปีภาษีกันเราก็เข้าตรงนี้ครับ ก็จะมีเมนูอยู่ประมาณ3ส่วนด้วยกันครับพูดสั้นๆแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ส่วนแรกแก้ไขปีภาษี เช่น เราจะเซตปีภาษีนะครับ เป็นปีไหนล่ะเช่น จะเซตเป็นปี2562แล้วกันนะครับ จากปีภาษี2563ก็น่าจะได้ครับเพราะว่า อันนี้มันแค่จะแก้นะครับมันก็ตัดให้มันแก้เลยก็ run SQL ผมก็จะหมุนไปแก้ให้นะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ทั้งข้อมูล แลนคือที่ดินแล้วก็ข้อมูลโรงเรือนเลยครับก็สั่ง รัน นะครับรันไป แล้วเดี๋ยว พอ เราก็ถือว่าตอนนี้เราจะมีปีภาษีเก่าอยู่ในมือนะฮะ ลองไป ดู มีเป็นปีภาษีเก่า ศูนย์แปลง ปี62ก็จะมีแปลงที่ดินนะไปอยู่ในปีเก่าซะละนะครับ เราก็ เพราะนั้น เมนูแรก จริงๆเมนูแรกเนี่ยแก้ไขปีภาษีนี่มันน่าจะใช้สำหรับแก้จากปีเก่าเข้าเป็นปีใหม่นะครับเพียงแต่ว่า นี่เราทำย้อนไปให้เป็นปี62ก่อนแล้วกันเพราะตอนนี้เราทำคลิปเนี่ยมันอยู่ปี63ละ เราจะได้จัดการตรงนี้ครับในเรื่องของการโอนย้ายปีภาษีก็ เลือกปีที่จะสร้างครับก็ต้องเลือก2563แล้วล่ะเพราะว่าข้อมูลตรงนี้เป็น2562อยู่ ก็ ค่อยๆกดเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4ไปนะครับ เราแค่กรอกปีที่จะสร้างก็กด1ยืนยันจะสร้างปีภาษีที่ดินก็ตกลงนะครับมันก็จะรัน นะครับรันไป โอนย้ายปีภาษีเป็นปีใหม่นะครับ ครับก็กดพอสไปแป๊บหนึ่ง ให้มันวิ่งไวขึ้นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวรอนานพอเรากดแล้วเนี่ยครับมันก็จะมีเครื่องหมายถูกขึ้นนะครับแล้วมันก็จะไม่ให้กดแล้วล่ะ เรากดยืนยันนะครับอันที่2อันนี้มี2อันเองแป๊บเดียว ก็3ไม่มี4ก็กดตั้งค่าปีภาษี ครับก็ แก้ไขปีภาษีก็เหมือนแก้ตัวเลขนะครับ ส่วนอันนี้โอนย้ายปีภาษีมันก็คือการถ่ายข้อมูลปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่นะครับ มันก็ต้องสร้างข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะครับ มันก็ใช้เวลานิดนึงแต่ว่าก็เสร็จแล้วครับ ก็เมนูสุดท้ายครับ ก็ เมนู ลบข้อมูลปีภาษีที่ซ้ำซ้อนนะครับ ก็ ในกรณีที่บางคนไปโอน จาก ltax3000 แล้วมันซ้ำมันเบิ้ลเราก็ใช้เมนูนี้ ในการที่จะลบข้อมูลที่ซ้ำกันนะครับ ก็ จะลบอะไรซ้ำครับ ก็ค่อยๆกดเรียงไปทีละอย่างแล้วกันนะครับ เพราะนั้น คลิปนี้ก็มีอยู่3อย่างครับ เปลี่ยนแปลงปี โอนย้ายปี แล้วก็ลบข้อมูลที่มันเบิ้ลครับ โอเคครับ